สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกวันนี้ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับ เข้าสู่โลกการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ ฤดูกาล 2025/26 ครับ นัดนี้เดินทางมาถึง matchday ที่ 6 แล้วทางคริสตัล พาเลซครับเจ้าบ้านเปิดรังเหย้าของตนเองที่เซลเฮิร์สพาร์ค ต้อนรับการมาเยือนทีม ลิเวอร์พูลครับทีมดัง อันดับหนึ่งในตารางพรีเมียร์ลีกในช่วงเวลานี้เลยครับ กำลังใจสุดสำคัญคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยคุณผู้ชมจะไม่พลาดความสนุกความมันแบบนี้ต่อเนื่องต่อไปคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับแฟนคริสตัล พาเลซครับระบบ 5-4-1 ตรงนี้โอ้จัดนำทัพโดยมาร์คเกฮีนะครับหนึ่งแนวรับเซนเตอร์แบ็กที่แฟนบอลลิเวอร์พูล โอ้โหให้ความสนใจครับเกือบจะได้ย้ายมาอยู่แล้วเชียวครับ แต่ตรงนี้มาเจอกันในฐานะคู่ต่อสู้กับทางลิเวอร์พูลกับระบบ 4-3-3 ครับวันนี้นำทัพโดยเฟเดริโก เคียซ่าที่ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับวันนี้ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงจากทางอาร์เนอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดนี้ครับ ความสนุกความมันตรงนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับ เกมเริ่มครับคุณผู้ชม ทางคริสตัล พาเลซมาในชุดสีน้ำเงินสลับสีม่วงครับบุกจากซ้ายมาขวาครับ ลิเวอร์พูลพาบอลขึ้นมาครับเจเรมี่ฟิมปง ให้มาเฟรนเวียตซาร่ากลับมาอิซักกดโอ้โหดูครับ ว่าชุดใหม่ของทางลิเวอร์พูลครับมาในชุดสีเขียว แถบสีขาว โอ้โหสวยจริงๆครับคุณผู้ชมครับ จังหวะชิง 1-2 มาอิซักกดเลยครับแหมซ้ายที่ลอยไปปัดของทางดีนเฮนเดอร์สัน ดูเตะของทางลิเวอร์พูลครับ แม็กอลิสเตอร์เล่นสั้นๆมาที่เจเรมี่ฟิมปง ยึกยักยึกยักกลับมาเคียซ่าลองไปกระแทกโอ้โหดูครับ ในนัดล่าสุดที่ทางลิเวอร์พูลสามารถ เอาชนะครั้งสำคัญกับทางเซาท์แฮมป์ตันมาได้คุณผู้ชมครับ โอ้เคียซ่านี่ยิ่งเล่นยิ่งได้ใจแฟนลิเวอร์พูลเลยครับ ลุ้นกับจังหวะคอร์เนอร์ตรงนี้ครับแม็กลิสเตอร์ ปั่นเข้ามาโอ้โหกับฟุตแบ็ก เก็บบอลไว้กับตัวเองครับย้อนมาที่มิลอสเคอร์เคส บังบอลได้ครับฟเรนเวียสอยู่ที่ซาร่ากดตรงนี้โอ้โหดูครับ แนวรับมีอยู่5คนก็จริงครับแต่ลิเวอร์พูลยังหาช่องเจาะช่องเข้าทำได้ครับ เอาแต่ต้องระวังเกมสวนครับเอ็นคีเทียพยายามจะวิ่งมาฉกตัดหน้าครับแต่ฟันได้ยังเก็บบอลไว้ได้ดีอยู่ครับฟอเรนเวียสม้วนมาใหม่สกิดตรงนี้ก็ยังไม่ได้ครับ ลิเวอร์พูลในนัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยสามารถผ่านเข้ารอบในศึกคาราบาวคัพมาได้ครับเอาชนะทางเซาท์แฮมป์ตันมา 2-1 ครับนัดนั้นทางอิซัก ซัดประตูและเอกิเตเก้คุณผู้ชมครับโอ้โหแต่ไปพลาดโดนใบแดงครับถอดเสื้อ เอาแต่ตรงนี้ขุมกำลังลิเวอร์พูลเหลือเฟือเลยครับ เอ็นคีเทีย คนเดียวเลยครับพักบอลได้ย้อนมานาธาเนียลคาย อดีตผู้เล่นของทางลิเวอร์พูลนะครับ เอาเอเซ่ม้วนมาคลายเจอทีมเก่าครับ <laughs> คามาดะ เอ็นคีเทียเอาแหวกสองโอ้โหเกือบได้ซัดครับโคนาเต้ ยังช่วยดักไว้ได้เป็นเกมสวนครับซาร่า เกียซ่า ได้รับหน้าที่แทนทางกักปูทางฝั่งซ้ายครับ พาเลตออกบอลยาวมาข้างหน้าครับโอ้โหแต่เอ็นคีเทียโดดเดี่ยวจริงๆครับ ลิเวอร์พูลไม่สนเลยครับผู้ชม ต้องการประตูแรกให้ได้ก่อนครับเวียดเนี่ยครับม้วนมาซัดครับโอ้โหบอลยังแฉลบแนวรับครับ ลอยไปเข้ามือทางเฮนเดอร์สัน ดูครับเน้นบอมเข้าใส่แนวรับของลิเวอร์พูลครับแต่ยังไม่ใช่ปัญหาครับ19 นาทีผ่านตรงนี้ แม็กอลิสเตอร์ ฟิมปง ถึงซาร่าแล้วปั๊มบันเอาแล้วครับเวียดกดเลยโอ้โห มาหนึ่งเสา โอ้เริ่มใกล้เคียงความจริงมากยิ่งขึ้นแล้วครับสำหรับลิเวอร์พูล โอ้ขึงสนามพับสนามบุกต่อแล้วครับ กาเฟนแบกให้มาเวียดจิ้มมาอิซักม้วนได้กดครั้งนี้โอ้โห ว่าดีเดอร์สัน โอ้โหมาเป็นพายุเลยครับลิเวอร์พูล โอ้ดูจังหวะอิซัก หาช่องจนเจอครับแล้วกดนะแต่ยังเป็นเซฟที่ยอดเยี่ยมของดีเดอร์สันอยู่ครับ นัดนี้นี่แข่งขันจริงในวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2568 นะครับแข่งขันเวลา 21 นาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยคุณผู้ชมติดตามรับชมในการแข่งขันจริงให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มนะครับ มาตัวเกมของเราครับสนุกและมันกันก่อนจริงเลยครับแม็กซิสเตอร์ โอ้ได้โอกาสเตะมุมอยู่หลายจังหวะครับตรงนี้ปั่นเข้ามาโอ้โหดีเดอร์สัน วันนี้งานชุกจริงๆครับ ผู้ตัดสินในนัดนี้จะเป็นทางฝั่งของคริสคาเวนเนชนะครับ เอาสัญชาติ อังกฤษ เลยมา เป็นช่วงเวลาที่ได้บุกบ้างเลยครับลาซากิ อุ้ยปั๊มบอลแม็กซิสเตอร์ ไปบอลมาข้างหน้าครับย้อนคืนมาใหม่เจอรี่ฟิมโป เฟเดริโกเคียซ่า ฟานไดครับ เอาบอลมาข้างหน้าก่อนแต่เอเซ่ ยังย้อนไปช่วยเกมรับของตัวเองได้ครับ โอ้ผู้ชมแต่แป๊บเดียวครับลิเวอร์พูลเอาบอลกลับคืนมาแล้วครับซาร่าถึงอีซักดีดขวาของฟริมปงครับ โอ้โหนัดนี้ลุ้นประตูแรกให้ได้ก่อนครับลิเวอร์พูลดูครับอัดอีกทีหนึ่งโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับคริสตัล พาเลซ โอ้โหยังไม่ได้ครับลิเวอร์พูล โอ้ดูการจัดการเกมรับของลูกทีมโอลิเวอร์กลาสเนอร์ครับ โอ้คุมทัพพาเลซไป71นัดเนี่ยทิศทางดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแพ้เพียงแค่15ครับเสมอ22แล้วก็ชนะถึง34นัดครับอดีตผู้จัดการทีมของทาง ไอแท็ก แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ เอาตัวนี้มายกระดับคริสตัล พาเลซ จังหวะได้ขึ้นเทคของกราฟเฟนแบก โอ้ลอยตัวมาโขกตรงนี้เต็มๆครับแต่ยังตรงตัวอยู่จุดผู้โด่งไปตรงนี้ บอลตกไปถึงโคนาเต้ครับ เอาเลยครับแฟนทีมเยือนเร่งเร้าเลยครับต้องการประตูแรกให้ได้ก่อนครับนี่ครับสกัดออกมาอีกทีหนึ่งซาร่า อุ้ยกดซ้ายครับบอลแฉลบออกหลังผู้ตัดสินชี้เป็นเตะมุมอีกแล้วครับ โอ้โหดูครับนัดนี้ลิเวอร์พูล ขนทุกสรรพกำลังมาแล้วครับ ซาร่า3คน4คนเอาไม่อยู่สุดท้ายกลายเป็นเรียกลูกเตะมุมได้ต่อเนื่องเลยครับลิเวอร์พูลครับ เล่นสั้นมาครับฟลิมโป แม็กอลิสเตอร์ ถึงเคอร์เคส ย้อนใหม่ครับแรนกับเฟนแบก จิ้มที่เวียดหมวนอีซักกดโอ้โหดูครับสลัดหลุดแล้วครับ แต่ก็ยังเป็นเสาครับลิเวอร์พูล โอ้โหเสาที่2ของนัดนี้นะครับ โอ้อีซักหาช่องกดจริงนะครับโอ้โห ผ่านมือเดเดอร์สันครับแต่เสายังไม่ให้ผ่านครับ ส่วนทางคริสตัล พาเลซครับนัดล่าสุดพวกเขานี่เพิ่งไปเยือนเอาชนะทางเวสต์แฮมมาได้ 2-1 คุณผู้ชมครับ โอ้โดยเป็นทางมาเตต้าแล้วก็ทางมิเชลนะครับที่ ซัดประตูพาทีมคว้า3แต้มไปได้นะครับ ลาซักยี่ครับ หยอดโด่งขึ้นมากาฟินแบก ตวัดไขว่มาข้างหน้าแต่ดูครับ พาเลต โอ้โห เอาไปไกลๆก่อนแล้วครับ ไม่ถึง5นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับเคียซ่า จัดแตะหลอดขาไม่ผ่านริชาร์ดแล้วดูครับเหลี่ยมตรงนี้ เล่นไม่กลัวทางลิเวอร์พูลเลยครับ แต่โยนไปข้างหน้าเหมือนชนกำแพงครับ ลิเวอร์พูลมาอีกแล้วครับอีซักเกี่ยวตรงนี้ไหลซ้ายซ้ายของมิลอสเคอร์เคส โอ้ไม่ถึง1นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บได้ขึ้นเทคโอ้โห ว่าเฟรนเวียต เข้ามาในกรอบเองเลยครับ จังหวะที่วิ่งสอดเติมเข้ามาครับ หาช่องจนเจอครับสุดท้าย วิ่งมาตัดหน้ามาเกฮีครับ จริงๆน่าลุ้นเหมือนกันนะครับในตลาดหน้าในลิเวอร์พูลจะเซ็นทางมาเกฮีด้วยหรือเปล่าครับเอาแต่ปั่นตรงนี้มาอีกทีนึง ยังไม่พ้นขีดอันตรายครับทางพาเลตลิเวอร์พูล เร่งเครื่องต่อแล้วครับกลับมาเฟรนเวียต แม็กอลิสเตอร์จิ้มมาตรงนี้เคอร์เคสโดนตัดไปครับตัวนี้ทดเกินมาแล้วครับแต่เป็นบอลบุกต่อเนื่องลิเวอร์พูลผู้ตัดสินยังให้โอกาสอยู่ครับเคียซ่า ตัดเข้ามาตรงกลางครับแม็กอลิสเตอร์จิ้มมาเคอร์เคส ซาร่าลองกดโอ้โหฉลับแล้วออกหลังตรงนี้โอ้โหดูครับเป็นครึ่งแรกที่ โอ้โหบวกกันสนุกเลยครับ โอ้แต่ประตูยังไม่เกิดครับโอ้โหซิตี้โอ้เป็นคริสตัลพาเลซครับยังเสมอกับทางลิเวอร์พูลอยู่ครับเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งหลังครับ กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่โลกการจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงครับ เอาเลยครับ45นาทีแรก ยัง 0-0 ครับแต่โอ้โหโอกาสซัดประตูของลิเวอร์พูล12 ครั้งครับยังเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ครับ โอ้แต่กลับกลายเป็นทางฝั่งคริสตัลพาเลซครับ ไม่มีโอกาสได้ซัดประตูในครึ่งแรกเลยครับ เอาแล้ววอลตันกับทาง โอมาเตต้าลงมาครึ่งหลังแล้วครับ โอ้ลิเวอร์พูลต้องระวังนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งคนที่ โอ้เพิ่งซัดมาในนัดล่าสุดด้วย แม็กอลิสเตอร์ เวียดโดนโอ้โหแคนวอตครับ จุดผู้ยาวโด่งมาครับเป้าหมายหลัก โอ้โหพุ่งไปที่ทางมาเตต้าแล้วครับขวางสนามมาเวียดแต่หลบหนึ่งกดตรงนี้กระโจนปัดออกไปครับ โอ้โหดูครับเซฟมือบวมมือบูดหมดแล้วครับโอ้โห ดีเนสัน ดูครับเวียดดูครับข้อเท้าหนีไปได้สวยแล้วครับแต่ยังมีมือของเฮนเดอร์สันครับ ปัดออกหลังไป มา ลุ้น18แต้มเต็มครับ3แต้มตรงนี้คริสตัล พาเลซยังไม่ยอมครับ โบสกาทิ้งออกไปเคอร์เคส พยายามเร่งไปครับแต่เลือกเป็นบอลทุ่มดีกว่าครับ คริสตัล พาเลซนี่5นัดล่าสุดพวกเขาไม่แพ้ใครนะคุณผู้ชมครับ โอ้โหแล้วที่สำคัญคือเสมอ3ชนะ2ครับ เป็นที่มาที่อยู่อันดับที่9ครับคุณผู้ชมครับ โอ้อยู่อันดับที่5ครับมีอยู่9แต้มของตาราง โอ้โหไม่ใช่โชคช่วยแน่นอนครับฝีมือเนี่ยครับโอ้ยมาใหม่เคอร์เคสไม่สนเลยครับลิเวอร์พูลเดินหน้าต่อ แล้วปั๊มตรงนี้ริชาร์ดแกะสถานการณ์นี้ได้มาเตต้าคนเดียว โอ้แต่กลายเป็นพักบอลได้ครับ ฝากซ้ายมาอดัมวาตัน ลากซากี้ โยนเข้ามาโอ้โห เอาเลยครับเริ่มได้ครองเกมบ้างแล้วครับ ลากซากี้มาแต่ ลิเวอร์พูลเอาบอลกลับเข้ามา โคริกาโปมาแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหลงมาตอนไหนแล้วครับเนี่ย โอ้ยแล้วถอดเคซ่าออกครับ ลิเวอร์พูล โอ้เร่งเครื่องครับ จังหวะไปคืนบอลครับต้องย้อนกลับมาเซตใหม่ มากักโป ให้อิซักกดซัดแล้วบอลกระดอน ซาร่าพยายามจะเข้าไปชาร์จครับแต่ มือของฮินเดอร์สันมันยาวกว่าอยู่แล้วครับรับไว้สบายทุ่มมาที่ทางเอเซ่ วอตัน ยังอยู่ที่มาเตต้าเอาเลยครับ บางเหลี่ยมถ่ายบอลขึ้นมาฝั่งซ้าย ยังไม่มีโอกาสจบสกอร์แล้วมาเตต้านี่เลยครับโอ้โหนี่คือทีเด็ดครับ โอ้โหไปบุกเพลินไม่ได้ครับ โอลิเวอร์กาสเนอร์มี หมากเด็ดอยู่ตรงนี้แหละครับ โอกาสเข้าทำแรก มีเสียวเหมือนกันครับ เพิ่งเห็นหน้าเห็นตาไอซอนเบเกอร์ครับ โอ้แล้วต้องลุ้นกับ จังหวะเตะมุมครับนี่เป็นครั้งแรกครับลิเวอร์พูลปาไป9แล้วครับ <laughs> กักโปโบสกาทิ้งไปอิซัก เกี่ยวบอลได้ไหลต่อไหลตรงนี้โดนแย่งกลับไปครับมิเชลหยอดซ้ายวอตันโอ้โหลงมาครึ่งหลังใช้ได้นะครับวอตัน ปั่นเข้ามา ดูครับ ว่า เบียดดวลกับฟานไดอีกแล้วครับเลอมาแปรขวาโอ้ยมาต่อเนื่องเลยครับ โอ้มีปั่นป่วนครับแนวรับลิเวอร์พูล เอาเกมรุกเดินหน้าต่อครับ 2-5 กักโปกดฉลับแล้วโอ้โหดูครับนึกว่าจะข้ามเรียนสั้น โอ้โหเป็นเกมที่สนุกจริงๆครับนัดนี้5 แมตช์ล่าสุดลิเวอร์พูลนี่ซัดไปถึง9ประตูนะคุณผู้ชมครับ ส่วนพาเลซครับ5แมตช์ซัดไปทั้งหมด6ประตูคุณผู้ชมครับแล้วรอบ9นัดนี่ยังไม่แพ้ใครเลยครับ โอ้โหเอาเลยครับลิเวอร์พูลไม่ใช่งานง่ายเลยครับนัดนี้ เอาเกมยังไม่จบครับก็ต้องสู้กันต่อไปครับทั้งสองทีม โคนาเต้ครับ แม็กอลิสเตอร์จ่ายไปปั๊มไปติดครับ เดินหน้าใหม่ นี่เป็นนัด rematch ที่เจอกับศึก โอ้คอมมูนิตี้ชิลนะครับที่คริสตัล พาเลซสามารถ โอ้โหคว้าถ้วยแชมป์นี้ไปได้ครับในเกมเสมอกัน 2-2 ครับแต่สุดท้ายคริสตัล พาเลซสามารถโอ้โหคว้า คอมมูนิตี้ชิลแรกไปได้ครับดังนั้นตรงนี้ครับ ยังต้องลุ้นกันต่อไปครับ78 นาที โอ้แต่ภาคนัดนี้ยอมรับว่าสนุกมากจริงคุณผู้ชมครับโอ้โห เอาครึ่งหลัง พาเลซทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับจากจังหวะการเข้าทำแล้วเนี่ยครับ มาอีกแล้วครับแถว2มาที่เนลคาย เหลวโดนโฉกไปแล้วครับแม็กซ์เตอร์ จะเจาะอย่างไรครับท้ายเกมแล้วครับไม่ถึง10 นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บมิลอสเคอร์เคส ให้มากักโป ถ่ายบอลขึ้นมาซ้ายครับเคอร์เคสแม่เราเกี่ยวได้กลับมาอีซักแล้วตรงนี้แปรเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห สุดๆเลยครับลิเวอร์พูล โมเมดซาร่าครับ โอ้ยประตูที่ต้องการมาแล้วครับ โอ้โหอะไรจะเหมือนจริงขนาดนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหให้ลุ้นทุกแมตช์เลยครับ โอ้โหแล้วคริสตัล พาเลซทำได้ดีตลอด83 นาทีที่ผ่านมาครับ สุดท้ายครับกำแพงแตกจนได้ครับ ดูการขึ้นเกมครับเริ่มจากโคริกักโปครับแล้วหยอดมาเฟรนเวียตโอ้โหนิ่งพอครับ โอ้โหดูดบอลแล้วมีจังหวะสร้างจังหวะเกมให้สุดท้าย อีซัก ได้กดครับดูครับเนี่ยครับดูดแล้วนิ่งพอครับเนี่ยครับต่อส้นกลับมาอีซักซัดครับแล้วตบมาตรงนี้ โอ้โห ซาร่าอีกแล้วครับ โอ้แล้วเป็นท้ายเกมอีกแล้วดูแล้วถอดแล้วครับโอ้ยใช้ผู้เล่นมากประสบการณ์อย่างแอนดรูโรเบอร์สันลงมาแทนแล้วครับ โอ้อีกคนหนึ่งเป็นโดมินิกโซโบสไลครับต้องการปิดเกมแล้วครับทางลิเวอร์พูล โอ้เดือดจริงคุณผู้ชมครับหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับกดแชร์ไปด้วยครับกับกลุ่มที่รักฟุตบอลนะครับเพื่อความบันเทิงตรงนี้ครับมันก่อนจริงครับ เอากักโปเคาะคืนมาเลยมาดักได้ครับจิ้มมาข้างหน้ามาเตต้า โปรแกรมในนัดถัดไปคุณผู้ชมครับคริสตัล พาเลซเดี๋ยวพวกเขาจะมีแมตช์ที่จะต้องไปเยือนดินาโมเคียฟนะครับในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ2ตุลาคมพุทธศักราช2568ครับส่วนลิเวอร์พูลมีแมตช์กลางสัปดาห์เช่นเดียวกันครับไปเยือนกาลาตาสลายนะครับศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก1ตุลาคมพุทธศักราช2568ครับเอาแต่ตรงนี้หยอดเข้ามาสกัดทิ้ง2จังหวะ เจเรมี่ฟินโปง เก็บบอลไว้กับตนเองครับออกขวาขวามีโซโบสไล ได้ลองกดแม่บอลฮุกครับ โอ้โหเฮนเดอร์สัน รับไว้แล้วตรงนี้ทดครบ2โอ้โห1นาทีแล้วจบเกมเลยครับ โอ้โหมันจริงๆคุณผู้ชมครับนัดนี้ 1-0 ของลิเวอร์พูลครับ3แต้มล้ำค่าในการจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับหากชื่นชอบกดติดตามไว้เลยครับสวัสดีครับ